สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรและสมาชิกชาวเจริญอสุขที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมข้าวนาปลังที่บ้านกล้วยหมู่สี่ตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ของพี่ลินสุขเหลืองนะครับ ซึ่งทำนาปลังมาแล้วสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ทั้งหมด หก ไร่ เก็บเกี่ยวผลผลิตผลผลิตได้ทั้งหมด หก ตันแปด ที่สำคัญที่สุดนะครับ พี่ลินใช้ปุ๋ยมูลข้าวทั้งหมด หก กระสอบ ตามด้วยปุ๋ยน้ำอินทรีย์พันธุ์สามขวด หิวขวดหนึ่งนะครับ ต้นทุนรวมทั้งหมดประมาณ สามพันห้าร้อย บาท และครั้งนี้นะครับ เป็นการทำนาปรังครั้งที่สอง ซึ่งผ่านมาได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ผมก็เลยจะพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมชมแปลงข้าวนาปรังกันนะครับ ตอนนี้ก็ตามผมไปเลยครับ เชิญครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ข้าว ข้าวเขียวแล้วก็ตรงมากนะครับ ตรงนี้ ซึ่ง สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ ใบตั้งตรงเลยนะครับ กอหนากอใหญ่ครับ แต่กอดีมาก อันนี้ประมาณสองเดือนนะครับ ข้าวปลูกตั้งแต่ เริ่มปลูกเมื่อวันที่ วันที่แปดใช่ไหมพี่ดิน วันที่แปดพฤษภานะครับ แค่สองเดือนเองครับ ตรงนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ ไม่เห็นกับตาไม่อยากเชื่อนะครับ เนี่ย ครับเอาครับเดินเดินไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ข้าวใบ ใบใหญ่ตั้งตรงมากๆนะครับ ตรงนี้ พี่ดินฉีดปุ๋ยไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย สองครั้ง
เริ่ม
อากาศดีอากาศร้อน กลางทุ่งนานะครับ อยู่ไร่ของ พี่ลินนะครับ ก็จะจะสัมภาษณ์พี่ลินว่า หว่านปุ๋ยไปแล้วกี่ครั้งครับ
ใส่ไปแล้วจ้าสี่กระสอบแล้วก็พ่นสองเทื่อค่ะ
ครับผม อ่า หว่านปุ๋ยไปแล้วหนึ่งครั้งสี่กระสอบนะครับหกไร่ แล้วก็พ่นพ่นปุ๋ยน้ำไปแล้วสองครั้งนะครับสวยขนาดนี้ต่อต่อไปดิคงจะทบพ่นอีกครับสองเดือนใช่ปะ
จ้า
อ่า พฤษภามิถุนากรกฎาคมสองเดือนพอดีนะครับเข้าเข้าลำต้นสูงมาก แล้วก็ตั้งตรงกอใหญ่แต่กอดีนะครับ เดี๋ยวพี่ดินพาเดินพาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหดูครับพี่น้องครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ สวยงามใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับผลมูลผลของปุ๋ยมูลค้างคาวของเรานะครับสี่กระสอบเองนะครับ เนี่ย ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่กี่กิโลพี่พี่ลินจะเอาวันกี่กิโล
เอาสักเอาสักเก้าตันนี่จ้า
โอ้จะเอาก็ตันเลยนะครับ พี่ลินพี่ลินบอกว่า เอ่อครั้งที่แล้วนี่หกตันแปดใช่ไหมครับหกไร่แต่ครั้งนี้มั่นใจมากว่าจะเอาเก้าตันนะครับโอ้โหเดี๋ยว ช่วงนี้มันได้ได้แค่สองเดือนอีกประมาณสัก สักสองเดือนนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมามาดู ผลผลิตนะครับช่วงที่มันออกรวงแล้วก็เก็บเกี่ยวว่าสวยงามหรือไม่แล้วก็ได้ได้จริงหรือเปล่านะครับช่วงนั้นต้องตามติดตามดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกท่านตามผมมาเลยครับ โอ้โหดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตดู ดูกอข้าวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ดูดูดู กอข้าวเป็นไงบ้าง มันจะสุดยอดหรือเปล่า แต่กอดีมากครับพี่น้องครับ เออ อืม นะครับโอ้โห ลากออกตลอดเลยครับมีคิ้วขาวเนี่ยทั้งหมดเลยครับเจ้ามาก แต่กอรวงใหญ่ นะครับแต่กอกอใหญ่มากเหมือนกัน อันนี้กอเล็กมันครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ฝั่งนึง ต้นตรงที่มันตั้งตั้งตรงมากครับโอ้โหดู กอข้าว กอเดียวนะครับประมาณกี่ต้นเนี่ย เยอะมาก อ่า ตั้งตรงครับใบใหญ่มากใบใหญ่ตั้งตรงครับกอ ต้นใหญ่มาก รากขาออกมาตลอด ข้าวสองเดือนนะครับข้าวสองเดือน แค่นี้สวยงามมาก พี่น้องทุกท่านครับตอนนี้หลังจากที่ได้เยี่ยมชมนาปังกันแล้วข้าวนาปังกันแล้วนะครับผมก็จะมาสอบถามและสัมภาษณ์พี่ดินว่า มีวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำยังไงมั่งนะครับที่ได้ข้าวสวยงามขนาดนี้ขนาดแค่สองเดือนเองครับพี่ดินครับ ปุ๋ยน้ำนี่มีหลักการและวิธีการใช้ยังไงบ้างครับพี่
ครั้ง เริ่มแรกเขาก็เอาปุ๋ยน้ำอินทรีย์พันหา
ซีซี
หาซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรจ้ะเขาก็เอาเขาลงแช่ไว้จ้ะ
ครับผม คืนหนึ่ง
ประมาณคืนหนึ่ง
นะครับหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเขาก็เอาขึ้น ใส่ตักใส่กระสอบจ้ะแล้วก็มัดปากไว้
เอ่อ คืนหนึ่ง
จ้ะคืนหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ค่อยเอาไปหว่าน
จ้ะหลังจากนั้นก็ไปหว่านได้จ้ะ
อ่า ครับผมพี่ลินครับหลังจากที่พี่ลินหว่านข้าวไปแล้วปั๊บเนี่ย มีวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำยังไงบ้างครับหลังหลังจากที่หว่านข้าวไปแล้วครับ
จ้ะพอได้พอเขาได้อาทิตย์หนึ่งนะจ้ะเฮาก็เอาปุ๋ยน้ำอินทรีย์พันธุ์นะจ้ะกับมิวอย่างละห้าซีซีจ้ะเฮาก็
ครับ ครับ ต่อน้ำต่อน้ำ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรจ้ะเฮาก็ไปพ่น
อ่า
พ่นเขาเฮาค่ะ
ครับผมแล้วแล้วทีนี้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเม็ดมูลค้างคาวใช้ยังไงบ้าง
หลังจากหันอีกจักประมาณสิบมือได้จ้ะเฮาก็เอาปุ๋ยไอ้นี่แหละจ้ะมูลค้างคาวเป็นสี่พันเฮานี่จ้ะ
ครับผม มูลค้างคาว ครับสิบวันสิบวันนะครับ หลังจากที่ที่หว่านปุ๋ยน้ำไปแล้ว
จ้ะเฮาก็ไปหว่าน จ้ะหลังจากฉีดปุ๋ยน้ำแล้ว
หว่านนะครับ
จ้ะเฮาก็ไปหว่านปุ๋ยเม็ดได้จ้ะ
ครับปุ๋ยเม็ดนี่หว่านประมาณกี่ครั้งครับพี่เอ่อสี่เดือนนี่หว่านกี่ครั้งครับ
สองเทื่อจ้ะ
สองสองครั้งเองครับ
จ้ะสองเทื่อจ้ะ
สองครั้งไล่ละกระสอบ แต่ว่าหว่านหว่านครั้งละครึ่งกระสอบสองครั้งนะครับครั้งที่สองนี่ประมาณช่วงไหนครับพี่
จ้ะ
ครั้งที่สอง
จ้ะหลังจากอันฉีดปุ๋ยน้ำเลยสิบมือนะจ้ะเฮาก็ใส่ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์พันธุ์มูลค้างคาวนี่จ้ะ
มูลมูลข้าว หว่านไปเลย
หว่านไปเลยจ้ะ
ครับอันนี้เทื่อแรกบัน
เทื่อแรกอ่ะ
บันเทื่อที่สองนะครับวันนี้
เทื่อที่สองก็อีกประมาณเดือนครึ่งเฮาก็ใส่ได้จ้ะอีก
อ่า
สิใส่จักกระสอบก็แล้วแต่พี่น้องสิใส่
แต่ว่าสองเทื่อ
จ้ะสองเทื่อจ้ะ
สองเทื่อ วันนี้หลังจากนั้นก็ฉีด
หลังจากนั้นเฮาก็พ่นได้พ่นอย่างเดียวจ้ะ
พ่นพ่นปุ๋ยน้ำพ่นปุ๋ยน้ำแล้วก็หิ้วนะครับ
พ่นปุ๋ยน้ำ อินทรีย์พันธุ์กับหิวจ้ะ
อย่างเดียวนะครับจนกว่า
จ้ะ จนกว่าสิเขาเขามันกลมมันเหลืองพุ่นละจ้ะ
อ่าครับผมนะครับแค่นี้นะครับก็คือทั้งหมดของการทำ
จ้ะ
ข้าวนาปรังนะครับ ลงทุนประมาณสัก สามพันห้าร้อยบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับหกไร่นะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้พี่ดินบอกว่า จะเอาประมาณสักเก้าตัน เพราะนั้นก่อนนั้นก่อนนั้นปีที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าได้หกหกตันหกตันแปด
ตั้งแต่จ้ะ
ครั้งนี้ บอกว่าจะเอาเก้าตันนะครับ ประมาณเดือนกันยายนนะครับ ผมจะมาจะมาสอบถามกับพี่ดินอีกครั้งหนึ่งว่า ได้เท่าไหร่ แล้วก็ช่วงนั้นนี่ช่วงข้าวมันจะเหลืองแล้วเป็นช่วงก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอชมข่าวดีด้วยกันว่าเก้าตันที่พี่ลินตั้งไว้เนี่ยจะได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม